สวัสดีครับสุรสินพาโชคมณีพารวยน้ำพี่น้องมาตามแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุนนะครับ วันที่10นะครับเอาพี่น้องมาไปตามน้ำกันนะครับ เอา
สวัสดีค่ะเซียนลุน
ตามกันต่อ ข้ามโขงเที่ยวลาว
ไม่ยอมแพ้ก็ลุยต่อ
ไม่ยอมแพ้
เซียนรุ่นบ่มียอมแพ้
เอา
ไม่ยอม
เอาเขียนเลยครับเซียน
มีแต่สู้
ไม่ยอมไม่ยอมเซียนลุนไม่ยอม
เขียนเลย ลีลาจันจ้อ
พี่น้องทาโดน
มีแต่ผู้จมหาว่าเซียนรุ่นไปไสเซียนรุ่นไปไสว่าซั่นอ่ะ ได้แล้วบาดนี้มาเด้อพี่น้องมาเบิ่งบาด
มาตามให้แล้วเด้อ FC
มาเอาเด้อไปวันเห็นเด้
แม่นผู้ใดบ่ได้เห็นก็มาเอา
ในกลุ่มเขาเจ้าเห็นหมดแล้วล่ะ
เห็นกระทางเพิ่นในกลุ่ม YouTube ว่าท่านเห็น
บ่เห็นเพิ่นว่าติ
ลูกไปแล้วมันถือพี่น้องมันว่าโอ้ยบ่เห็นมันนะ
เบิ่งแต่ยามมันบ่ถูกบ่
เพิ่นมาเบิ่งเห็นนำเนี่ย เรียนแปลฝันก็ไว้
มื้อนี้เด่นสามตัวบ่เซียน
สามตัวต่อมาตัวนี้นี่ จะให้อยู่ดอก
มาหก หกนี่มาแรง
ตัวตรง เขาละหกมัน
ครับ
เขากาวสองขานะ
มื้อนี้เมื่อวันศุกร์แล้วเด้อเซียน
เอาดีๆเลยติ
อันเขากาวขาเดียวมันหลุดมันก็ได้อยู่อันเขาอยากได้แต่มันเข้าบนล่างเนาะอันนี้ไปมื้อนั้นก็ ซีมันก็มาอยู่เด้
สายหลุดสายวิ่งสายแลนหก
หกมื้อนี้
หกเม็ดเดียว
หลุดเอาเลยก็ได้คันอยากได้ขาเดียว
จะได้ค่าเดียวรูดเอาติ
แม่น คันอยากได้สองขาก็ จับไปตามนี้นะ
เซียนเขียนเราจังเบิ่งได้เดียวนะครับพี่น้อง
รอเซียนเขียน เฮ็ดจวดแน่เลข8นั่น
นี่บ่
แม่น เออ
วันสิออกตัวบ่จอด
มันว่าอยากจอดแต่ที่ สองใบพุ่น
เออ หลายคน
เส้นเลขเด่นมีตัวใดแน่เส้นมือนี่
มีหกมีแปดมีเก้า
มีหกมีแปดมีเก้า
สี่ก็เด่นอยู่คือกันแต่ว่ามากอดตัวนี้แหละเอาสี่ก็เด่นอยู่คือกันแต่ว่ามันตัวประกบใส่กับสี่นี่แหละ ตัวมากกว่ามันหกละมื้อนี้เฮาอยาก นั่น
เซียนมักตัวใดก่อน
มัก
มักหก
มักหก
โอ้
เอาความชั่วเลยนะ
โอ้
อันนี้เฮากะเอาบน สองขาซื่อดอก
ความชั่วนี่คือหกอันบ่
แม่นรูดเลย
รูดไปที่หก สำหรับตำลาว
ความชั่วนี่วิ่งรูดไปที่หกอันบ่เซียน
แม่น เฮาจะ ได้ขาเดียว อันนั้น
ไม่เดี๋ยวได้สองขาพุ่นเนาะ
ได้สองขานะจังว่าจับให้ตำแต่ว่ามันสิเข้าให้บ่แต่ว่าขาหนึ่งนี่คิดว่ามันเข้าอยู่แล้วล่ะเดี๋ยวนี้ สามตัวมันก็บ่ยอมแตกให้จักเที่ยอยู่นี่
แต่ว่าขาหนึ่งนี่มั่นใจแล้วมันบ่มื้อนี้
มั่นใจอยู่
มีเพลงอยู่นะ
ยกเลย
เห็นบ่ไกลบ่บางคนเขาเจ้าก็ว่าบ่เห็นตัวเลขคลิปเป็นวังก่อนนั่น
อืมแม่น
แม่นเขาจมอยู่
วังเอามาถ่ายนั่น
เงยนะเออ
เขาจมว่า
เงยบอกกับ FC
เอาออกมาทางนี้
ถ่ายภาษาอะไรว่าซั่นเขาว่า
อันนี้เพิ่นบ่เอา
เอาแคปหน้าจอครับพี่น้อง
ไกลบ่
มา
เดี๋ยว
นี่เป็นจังซี่บ่
เอามา แยกจังสิแหมตรงๆไหม
จังซี่บ่
เออ
ตัวมักตัวชอบของเซียนตัวใดครับมื้อนี้
06 96 26 68 4เมตรนี่ละ
มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์มื้อนี้ ครับ
800พุ่นละ
899ตัวสั่น
แปลร้อยแปลว่า99แปลว่าเซียนมั่นใจมื้อนี้
ใช่
มีตัวใดเนี่ยเซียนที่วงกลมให้เพิ่น
06 96 26 68นี่แหละตัวมัก
ตัวมากของเซียน
36ติด6ไว้รถมื้อนี่
ติดหกไว้เลย
ติดหกไว้เลย
หกมาแห้งมันบ่เซียน
คิดว่าสิเข้ามื้อนี้
ครับ
คันมาเบิ้นนะ
คันบ่เบิ้ล
คันมาเบิ้น
คันเบิ้ลเด้มันสิมาตัวใด
เบิ้นมันก็บ่66กันแล้ว
66ครับ
66 88 99นี่ละ
66 88 99
แต่ว่าเซียนบ่จับ
มาจับ
ถ้ามักเบิ้ลเด้อครับพี่น้อง
เออเออ
เซียนบ่จับ
ถ้ามักเบิ้ล มีข้ามโขงเที่ยวลาวเด้อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ ครับพี่น้องเป็นแนวทางข้ามโขงเที่ยวลาวเซียนลุนนะครับนำไปพิจารณาเบิ่งนะครับ มักกะจัดขัดกระพานถ่ายคลิปก็ขอขอบคุณพี่น้อง FC ทุกๆท่านขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์นะครับ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณและสวัสดีครับ